ครับผมสวัสดีครับเช้าวันสดใสนะครับ วันนี้ คุณอยู่กับกองถ่ายเพลง Pretty Girl by เค จี Kim กันนะครับผมครับนี่เป็นครั้งแรกที่ Kim ได้ทำหน้าม้าด้วยครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบมันนะครับ แล้วก็ใน character นี้ก็จะมีความแบบ มีการแบ่งเป็นหยินและหยางเพราะจริงๆอ่ะเดิมทีคอนเซ็ปต์ Kim อ่ะคือ Kim ชอบคำว่า คือโยงมาเลยว่าเออต้องการความเป็นหยินและหยางแบบขาวกับดำอะไรเงี้ยอยากให้เห็นอีกด้านหนึ่งของตัว Kim ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งตัวเพลงนี้เองอ่ะก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่ทุกคนก็น่าจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ เพราะว่า Kim ก็ไม่ได้สาย อาร์ แอนด์ บี จัดๆแต่ว่าในเพลงนี้คือ อาร์ แอนด์ บี ทั้งเพลง แล้วก็บอกเลยว่ามันมาก แล้วก็ฟังเพลินมากๆครับ ต้องลองดูครับว่าวันนี้เป็นยังไง คิดว่าสนุกแน่นอน เดี๋ยวรอพี่กันแต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ
เช้าวันสดใสวัน พุธ สวัสดีวันพุธครับ เอ่อ วันนี้ฝนตกเล็กน้อย ขอให้ฝนไม่ตกระหว่างถ่ายทำแล้วกันนะครับ แต่ฟ้าก็ดูสลัวสลัวเหมือนกัน ซีนแรกเป็นซีนแบบ ติด act ครับผมยืนเท่ๆ แล้วก็ lip sync เฉยๆยังไม่เต้นครับ เต้นน่าจะหลังจากนี้ครับ เรา warm up mood and tone ด้วยการยืนร้องก่อนแล้วเดี๋ยวพอเราเต้นเราค่อย อุ๊ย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 
Pretty girl อย่าคิดว่าเธอน่ะสวยแล้วจะทำอะไรก็ได้เด้ นี่ฉันไม่ได้อวยอย่ามาทำเป็นเล่นได้ไหม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันคือ วี โอ ซี นี่ก็เลยชื่อ เค จี Kim กัน เค จี จี เค มัน say hello อะไม่รู้อะ เพราะว่า เค จี มันเท่กว่า เพราะว่า เค จี มันจริงๆมันเท่ากับขาไก่ เพราะเราสองคนคือน่องใหญ่
ฟ้ายังมีมนต์ ฝนยังมีวันแลง สลากยังมีกินแบ่ง
หมุน Pretty girl ใช่คิดว่าเธอน่ะสวยและจะทำอะไรก็ได้ดี นี่ฉันไม่ได้อวย อย่ามา ทำเป็นเล่นได้ไหม ฟรี แล้วก็วนอีกรอบหนึ่งใช่ แค่นี้เลยง่ายๆ ไม่ยากถูกไหมเดี๋ยวสอนลง TikTok ให้แบบเวอร์ชันมีขาและไม่มีขานะครับ ทุกคนจะได้เต้นตามได้นะครับ เมื่อกี้คุยกันอยู่ครับกับพี่พี่ช่างว่าแบบหรือเราจะหารวบรวมคน สิบหก คนในการเล่นก็คือจะเอาคนไปยืนแล้วเราก็แบบ สมมติแบบเราเรียก Onglee เดิน Onglee ก็เดินหน้าอะไรเงี้ยเล่นแบบเป็นหมากฮอตหมากรุกอะไรเงี้ย เอ้ยน้องหมากฮอตเพราะหมากรุกน่าจะใช้คนเยอะเกิน น่าจะสนุกแต่เสียดายวงเรามาแค่สองคนวันนี้ก็เลยเล่นไม่ได้นะครับ
เขาเรียกเพื่อนๆมาไหมล่ะ
เขาอาจจะบอกว่าอาจจะยังก่อนนะ มันไกลอ่ะทุกคน ส่งกำลังใจให้น้องๆส่งกำลังใจมาให้แล้ว
ครับก็อันนี้มาดูเซตพี่กันครับว่าเป็นไงครับก็โคตรเท่เลยนี่น่าเขาน่าถ่ายกันหลาย take อยู่ครับคิดว่าเพราะว่าน่าจะแบบ ตัดสลับกล้องหลายๆมุมเลยครับไม่เคยมีซีนเต้นเดี่ยวเลยครับ เป็นครั้งแรกที่จะมีซีนเต้นเดี่ยวเหมือนกันมันเป็นครั้งแรกในทุกๆอย่างครับเพราะว่าตอนเพลงโซโล่พร้อมจะไปตอนนั้นก็ไม่ได้เต้นครับเป็นวิ่งวิ่งซะมากกว่าอันนี้แหละมาทั้งเต้นมาทั้งแบบอีกมุมหนึ่งที่อยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันครับต่อยอด จัดไป ครับคนกลางขอแซ่บๆหน่อยนะครับ ขอมาอีกรอบนะครับ โอเคฮะ สุดยอดทุกคนนิ่งๆหายใจได้นะหายใจได้
ฉันก็เข้าใจได้ว่าบางทีเธอไม่สบอารมณ์แต่ว่าครั้งนี้มันเกินไปและฉันคงจะไม่ทน จริงๆเธอน่ะสวยแต่ก็หยุดไปลงบ้างไหม ขนาดนี้ไม่ได้อวยเธอก็ยังน่ารักไม่ไหว ถึงฉันงอน แต่ฉันยอมยอมแพ้ให้เธอคนสวย 'cause you're my number one Hot like fire ไม่มีใครใช่ที่เท่ากับเธอ
สู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังกาคิมจิสู้ซาลีลาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซาเดี๋ยวผมเข้าไปเป็นแดนเซอร์ไหม เนียนไหมพอเนียนไหมต้องไปหาผ้าคาดมา ผ้าหมดเดี๋ยวใช้ทิชชู่เอาปิด
เพื่อเข้าใจผิดทางผมหลายคนอาจจะบอกว่า พี่ Kim กระดุมไม่ทำง่ายแล้วกระดุมไม่ทำง่ายแล้วมีกระดุมเดี๋ยวไม่ติด เคลียร์นะครับ รอบนี้เอากระดุมออกไม่มีกระดุมแล้ว กระดุมเริ่มต้นที่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยว มันไม่มีกระดุมทำอะไรไม่ได้ ขอโทษมามีด้วยนะครับ
ข้าววันนี้เป็นตำข้าวโพดครับ แล้วก็ไข่เจียวหมูชาบูกับข้าวหมูย่าง ขอบคุณอาหารอร่อยๆจากพี่ๆทีมงานที่น่ารักของเราด้วยครับผม อิ่มมากตอนนี้คือ พุงออกแล้ว คืออีกนิดนึงกระดุมสามารถหลุดออกมาจากเสื้อได้แล้วอะพยายามแบบเก็บทรงอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายแล้วเดี๋ยวเขิน
อยากให้ทั้งสองคนรู้สึกว่าตอนเดินมายังไม่ได้มองหน้ากัน แล้วพอเข้ามาสุดท้ายปุ๊บค่อยมองหน้ากัน เนาะโอเค มอง ครับครับโอเค อ่ะเดี๋ยวต่อไปท่อน outro นะครับของพี่
แกล้งกลับเธอก็ร้องไง
ทำเป็นเหมือนใส่แค่ให้ร้อนใจ
ต้องมาฉันอีกที่ต้องงอไป
มันทนไม่ไหวไม่อยากเห็นเธอต้องมาเสียใจ
Cause you're a pretty girl, pretty girl.
Shorty, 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 내가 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 먼저 내가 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 빠져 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 버려 baby. I got, I got a boyfriend, eh eh eh, not a boyfriend. ถ้าใครรู้จักเพลงทั้งหมดแปลว่าเราคือ Generation C ด้วยกันนะครับ 한순은 내 몸에 익숙해도 나는 어떻게 นี่เป็นทุกเพลงยังเป็นเพลง Pretty Girl ฝาก Pretty Girl ด้วยนะครับ
โอเคครับทุกคนเปลี่ยนลุคเรียบร้อยครับ ก็ เป็นลุคเอาผมขึ้น slick back แบบไม่มีเส้นตก ถ้ามีเส้นตกก็จะเคยเห็นแล้วใน เอ็ม วี อื่น Perfect Caliber เอ็ม วี นี้ก็เลยไม่เอาเส้น แล้วก็ภายในเรื่องหลักครับก็ก็ดีครับผมต่อไปก็ชิวๆแล้วเต้นๆเย็นๆสบายๆสไตล์ที่เราอยากได้
You are the woman that you are ฉันโกรธแต่เธอก็ยิ้มขึ้นมานี่เธอไม่ฟังอะไรนี่นะฉันเชื่อเธอเป็นมันใส่แค่ให้ร้อนใจ
ฉันอีกที่ต้องงอไป ไม่มีเธอที่เสียใจ Pretty girl, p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 retty girl. ไม่มีใครใช่ที่ได้เท่ากับเธอทำให้ฉัน เล็กฉันไม่กลับเธอร้องไง
ตอนนี้ก็ใกล้มากๆแล้วครับผมใกล้ถึงซีนที่จะเป็นตอนจบละแต่ว่าอันนี้มาเล่าต้นเรื่องก่อนแล้วก็มีเต้นไปแล้วก็ถือว่าเป็นการถ่ายทำ เอ็ม วี ที่ค่อนข้างสนุกครับผมแล้วก็เย็นด้วยวันนี้ชิลด้วยครับผมก็สุดยอดมากๆครับผมอยากให้ทุกคนได้มาลองเป็นหมากให้ Kim เดินดู เอางี้ดีกว่าถ้าคุณเป็นหมากรุกได้เนี่ยคุณอยากเป็นตัวอะไรในทีมผมครับลองคอมเมนต์บอกกันได้ดูนะ
เดินแนวตรงกินเฉียง
ตรงแต่เวลากินต้องกินเฉียง
กิน
ใช่
สมมติว่า
เชียง
Kim กินนี่ใช่ไหม
อ่ะปุ๊บ
ก็ยังไม่มีตัวไหนกินได้
ใช่
เพราะว่า เพราะว่ามันติดไง
อ่ะแล้วนี้ Kim สามารถไปไหนต่อแล้วก็ไปไหนไม่ได้แล้วตาย
ซึ่งอันนี้คือลุกคาดแล้วเพราะว่า
รู้ค่าแล้วเพราะว่าราชาอยู่นี่ไงแปลว่าพี่ต้องแบบย้ายคิงออก
ใกล้เข้าใกล้คิง ใช่แล้วคิงก็อ่ะสมมติ
พี่ต้องขยับกลับ
move ต่อไปก็ขยับกลับใช่ปะพี่อันนี้ก็ตายแล้วทำอะไรไม่ได้เพราะมาตรงนี้ก็โดนแหม่มกิน
แต่ว่ามานี่ก็โดนคิงกินอยู่ดี
ใช่
อ่า
ว่า Kim กินนี่ปุ๊บพี่ต้องย้ายคิงกลับเพราะว่าคิงคิงบวกสามเนี่ยคิงก็จะกินพี่พี่จะแพ้เกมเลยแต่ว่าถ้าเมื่อกี้ตอนแรกคิมอยู่นี่ใช่ป่ะแล้วถ้า Kim กินนี่ปุ๊บแล้วพอถึงตาพี่พี่ต้องเอาคิงขยับออกเพราะว่าถ้าพี่ไม่ขยับ Kim Kim จะลุกค่ะพี่ก็จะแพ้เลยเนี่ย Kim ตาต่อไปคิงกินพี่ตาย อ๋อเพราะมัน L อย่างนี้ มัน L มันบวกได้หมดมันบวกสามช่องอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามได้เลยพี่ก็ต้องปิดปุ๊บแต่คิมก็ต้อง move กลับเพราะถ้าคิมไม่กลับปุ๊บคิมจะโดนพี่กิน
เป็นหนึ่งสองสามถูกปะ
อ่ะหรือหนึ่งสองสามนี้ก็ได้ได้หมด
เย้เสร็จแล้
ได้ครับ วันนี้กัน Kim เสร็จแล้วครับ
วเค จี is done
Yes sir ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ครับ ก็ดีใจมาก Critical ขอหวังว่าทุกคนจะชอบ เอ็ม วี นี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพลงพวกเราสองคนด้วยนะครับผม
ผมว่าเป็นหนึ่งใน เอ็ม วี ที่ผมแบบโคตรจะเปลี่ยนอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวรอดูว่าแบบมันเปลี่ยนหลายอย่างมากสไตล์เพลงเอ่ยลุคเอ่ย
ใช่ใช่
vibe เอ่ยหลุดภาพหวังว่าจะนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะได้เห็นแบบในมุมมองใหม่ๆของเราทั้งสองคนนะครับแต่อะไรก็ฝาก
ถูกต้องครับ
Pretty Girl ด้วยนะครับผมก็ติดตามได้ถ้าคลิปนี้ออกแสดงว่าเพลงนี้ปล่อยแล้วก็อย่าลืมดูคลิปจบแล้วก็แวะทำคอนเทนต์ให้พวกเราหน่อยนะครับหรือว่ากดฟังใช้เพื่อนๆฟังฟังก็ได้นะครับผมแล้วไงก็เดี๋ยวไปเจอกันตามเวทีสดนะจ๊ะ
ถูกต้องครับ รอฟังแบบสดๆ ตามงานได้เลยนะครับพวกเราสองคนเตรียมโชว์
รับรองว่าของดี
สนุกๆ แล้วก็ท่าเต้นสวยๆ ไปฝากทุกคนแน่นอนครับ ฝาก Pretty Girl ด้วยนะครับ
เจอกันครับผม Pretty Girl
แล้วเจอกัน ใหม่คลิปหน้าจ้ะ